ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่การตัดริบบิ้นก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นที่ความยาว 120 เซนติเมตร พับให้เหลือปลายประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เราก็จะพับเลย ทีนี้เราจะพลิกกลับด้าน ใช้ด้านยาวไว้ข้างบน ด้านสั้นไว้ข้างล่างแบบนี้ เราจะเริ่มทำฐานสี่กันก่อน พอได้ฐานสี่แบบนี้แล้วเราจะทำฐานแปด หลังจากได้ฐานแปดแบบนี้แล้ว เราจะทำลูกส้มกัน ให้เพื่อนๆทำตามแบบนี้เลยนะคะ จับทีละเส้น พลิกกลับด้าน เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ พาดข้ามไป3เส้นแบบนี้ โอเค เราก็จะพาดทับไปแบบนี้เลย เส้นนี้เราจะสอดนะคะ สอดเข้าไปที่เส้นแรก ส่วนเส้นที่สองเราก็จะสอดเส้นแรกเหมือนกัน แต่โผล่ เส้นที่สอง เส้นต่อไป เสร็จแล้วเราจะดึง ให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้าน แล้วเราจะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เส้นสุดท้าย เราก็จะดึงนิดนึง พลิกกลับด้าน ต่อไปเราจะทำกลีบชั้น แรกกันนะคะ เราได้ลูกส้มแบบนี้แล้วเราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกันนะคะ อันนี้จะเป็นกลีบชั้นแรกให้เพื่อนๆนับ ริบบิ้นจากเส้นที่เราจะหยิบทำกลีบเส้นที่หนึ่งนะคะ ไป3เส้น1 2 3แล้วสอดตัวนำริบบิ้นไว้แบบนี้ก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วหยิบขึ้นหยิบเส้นนี้ขึ้นมา แล้วเราจะบิดเป็นกลีบดอกบัว บาน แล้วเราก็สอดเข้าไปใต้เส้นนี้เลย แล้วก็ดึง มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรายังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะทำให้ครบทุกเส้นก่อนค่อยมาจัดริบบิ้น เส้นที่2เราก็บิดแบบนี้ เราก็บิดเข้า แล้วก็สอดเส้นถัดไปแบบนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ทำไป วนไปเรื่อยๆ จนครบทุกเส้น อันนี้เราอย่าเพิ่งดึงนะคะ เพราะมันจะทำให้เราสอดยาก เราจะค่อยๆสอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยมาดึง ให้กระชับตอนเส้นสุดท้าย ตอนทำขั้นตอนสุดท้าย สำหรับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้เราใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอมาถึง2เส้นสุดท้ายจะสอดยากนิดนึง ให้เพื่อนๆดูดีๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาดึงริบบิ้นนะคะ เราจะค่อยๆดึง ทีละเส้น วนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะวนไปทางขวาก่อน หนึ่งเส้น แค่นี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะพลิกกลับด้าน เราจะเก็บริบบิ้น ด้วยการสอดข้ามไป3เส้นเหมือนเดิม 1 2 3 ให้มาโผล่เส้นที่3แบบนี้ สอดเข้าไปเลย แล้วเราก็จะดึง สอดวนไปให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้าย เราก็จะพลิกกลับด้านเช็คดูข้างหน้า ถ้ากลีบไม่เท่ากันก็สามารถดึงเช็ค ดึงทางนี้ได้นะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆดึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสอดริบบิ้นกัน เราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปเลย ความยาวของริบบิ้นกากเพชรเราจะตัดให้เท่ากับสีขาวที่เหลือเลยนะคะ เราจะสอดด้วยการเอากากเพชรไว้ข้างนอก ให้ด้านมันๆไว้ข้างในของตัวริบบิ้น แบบนี้ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนการสอดริบบิ้นไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนสอดริบบิ้นเสร็จสักครู่ค่ะ เราสอดริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบดอกกันต่อ ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆสอดเข้าในช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ บิดริบบิ้น แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ ทำวนไปจนครบทุกเส้นนะคะ แบบนี้ ชั้นสุดท้ายแล้วเราก็จะดึง ให้กระชับแบบนี้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำชั้นต่อไปกัน ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ขึ้นมา เราจะข้ามหนึ่งเส้นเราจะสอดรูนี้นะ อันนี้จะยากนิดนึง เราจะปิดให้เป็นกลวยแบบนี้ก่อน <coughs> หนึ่งครั้ง เราก็บิดครั้งที่สองแบบนี้ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอดรูนี้ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ข้างใต้สองเส้น ของรูข้างๆแบบนี้นะคะ อาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวเราจะค่อยๆ โอเค เราจะค่อยๆดึง เราก็จับไปด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำอีกกลีบหนึ่งนะ ให้เพื่อนหยิบขึ้นมาแบบนี้ พาดขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ก่อน แล้วก็บิด บิด บิด บิดแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆบิด ถ้าทำดูก็จะบิดแบบนี้เห็นไหม แล้วก็บิดครั้งที่สอง เราก็จับสอดเข้าไป ในรูข้างๆแบบนี้ สอดเข้าไปเลย แล้วเราก็ดึง ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาจับกลีบทีหลัง เห็นไหมคะ โอเค ต่อไป ทำเหมือนกัน บิดหนึ่งครั้ง แบบนี้ มันจะดูยากนิดหนึ่ง เพราะว่าถนัดข้างซ้าย แล้วพอมาหมุนแบบนี้จะไม่ค่อยถนัด ลองทำข้างขวาดู บิดแบบนี้ หนึ่งรอบ สองรอบ โอเค ได้อยู่เด้ ข้างขวาก็ แล้วก็ค่อยๆสอดอัด โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำ เพราะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แอบยากนิดนึงสำหรับคนที่ทำข้างซ้ายนะคะ แต่ถ้าใครทำข้างขวา ก็จะทำไม่ยากมากนี่ โอเค แบบนี้ แล้วก็บิด แล้วก็บิดหนึ่งครั้ง โอเค เราจะทำไปจนครบก่อนนะคะ แล้วเราค่อยจะมาจัดทรงทีหลัง เดี๋ยวเราค่อยมาจับทีหลังนะคะ เราทำให้หมดก่อน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆจัดกลีบกัน ถ้าเพื่อนๆดูไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูคลิปนะคะ เพราะว่าแอบยากนิดนึงสำหรับคนที่ทำข้างซ้าย เวลาเราม้วนริบบิ้นจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกัน หลังจากเราเก็บริบบิ้นเสร็จครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน แล้วเราจะสอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะพลิกมาดูข้างหน้านะคะ โอเค โอเค หลังจากนั้นเราจะมาทำกลีบชั้นสุดท้ายกัน ให้หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็บิดโค้งแบบนี้ เห็นไหมคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งโค้งแล้วก็บิดโค้งแบบนี้ แล้วก็บิดอีกครั้งหนึ่ง สอดเข้ารูข้างๆ แล้วก็ดึงแบบนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้ บิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็โค้ง บิดริบบิ้นหนึ่งรอบ แล้วก็บิด โอเค เห็นไหมคะ เรียบร้อย ต่อไปเราจะตัดริบบิ้นเลย เราจะตัดให้เหลือประมาณ 2 เซนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ อันนี้เป็นดอกแรกที่ฝึกทำ อันนี้ดอกที่สองก็หน้าตาพอดูได้ ยังไงก็ฝากขอบคุณนะคะที่ดูคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ